สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ivy itim tv ค่ะ วันนี้เรามาเล่น สวนน้ำนะคะ
สวนน้ำ the resort ราชบุรีค่ะ
วันนี้หนูมากับใครบ้างคะ
มากับคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้องคุณย่าคุณปู่คุณยายคุณตาค่ะ
อาเล่าอาหายไปไหน
อ้าวอาเม
อ่า
อ๋อ อาเมค่ะ แล้วก็หนูด้วยนี่แหละ
อ่าเดี๋ยวพาไปสวนน้ำนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราพาไปสวนน้ำกันเลยนะคะตามไป เรากำลังเดินเข้าสวนน้ำกันนะคะ เราไปดูกันเถอะค่ะว่ามีอะไรบ้างไป ว้าว ว้าวว้าวว้าว
มันเป็นอะไรมันไม่วิ่ง
นะคะถ้าเป็นเด็กค่ะ มีร้านขายของเล่นร้านขายหมวกร้านขายอะไรหลายอย่าง ที่กินกาแฟค่ะ
ช้าๆหน่อยเดินช้าๆหน่อยเพราะตามไม่ทัน
นี่นะคะสวนน้ำมันจะอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวเราไปดูสวนน้ำกันเลยนะ
ตัวอะไรคะ
อันนี้คือด็อกเตอร์ค่ะ
Predator
ดีเลเจอร์
ดูตัวนี้ดิ
อันนี้เป็นตัวหุ่นยนต์ค่ะ
Transformer
Transformer อันนี้เป็นตัว The Hulk นะคะ
โอ้โหไหนเดินไปดูตัว The Hulk สิ
The Hulk นี่ค่ะ อันนี้
อันไหนอีก
ค่ะ
อันไหนอีก
อันนี้ก็เป็นอะไรอะพ่อ
อันนี้ Transformer
Transformer นะคะ อันนี้เป็นหนังอะไรอะ
ตัวเอเลี่ยนไง
เอเลี่ยนนะคะอันนี้โอ้โหทุกคนดูสิเขาทำแบบมาจากแบบหุ่นยนต์อะ เป็นมุมถ่ายภาพนะคะ สวยมากเลยค่ะเยอะมากเลยด้วยค่ะ
ชี้ไปดิ
นี่
ไปตรงไหนบ้างเดินไปดูซิ
โอ้ มีชิงช้ามีควายด้วยอ่ะมีมือคนด้วย มีชิงช้าสวรรค์ด้วยพ่อ
บอกเพื่อนๆสิบอกเพื่อนๆสิ
ทุกคนค่ะมีชิงช้าสวรรค์แล้วก็มีมือคนด้วยค่ะ แล้วก็มีหอนาฬิกา หอเขาเรียกว่าอะไร
หอนาฬิกาไงถูกแล้วกังหันเขาเรียกกังหันลม
กังหันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชิงช้าค่ะ แต่แดดร้อนนะคะเรามามันคือแบบไม่ไกลค่ะทุกคน ทุกคนเพราะชิงช้านั่งไม่ถึง
ไปดูต่อไปดูต่ออะไร
เสียเสีย
อันนี้อะไรเขาเรียกวัวอะไรวัวกระทิง
วัวกระทิงเหรอ
ไปเดินไป นี่เขาเรียกวัวกระทิง
เราชอบกินเอ็มร้อยนะ
<laughs>
เด็กกินเอ็มร้อยเป็นแบบ
อันนี้คือตัวอะไร
ตัวกระดาษเอลซ่านะคะ
เจ้าหญิงไง อย่าดึงนะลูกอย่าดึงอย่าจับไม่ต้องจับลูก โอ้โห
มันไม่มีไก่เลยอ่ะทุกคน
ไปดูหมาต่อ
ใช่ใช่ใช่ นี่นะคะทุกคนเป็น หมา โอ๊ยโอ๊ยร้อน ลุกมือ แต่เราพาไปดูแอปเปิ้ลกันต่อ ตามทันไหมเนี่ยพ่อ
ทันสิพูดดังๆสิ
โอ้แอปเปิ้ล เดี๋ยวเราจะกินแอปเปิ้ลลูกใหญ่ที่หมดเลยนะแล้วว่าเราท้องฟูแน่
อ่ะไหนแอปเปิลลูกใหญ่ยังไงกินยังไง ไหนหันมาพ่อ ไป
สรุปแล้ว อย่างแรกว่า คน
นี่ไงชื่อ the resort มีตัวอะไรบ้างภาษาอังกฤษ
อันนี้นี่นะคะที่ พัฒนะ T K E R E แล้วก็ W R T
โอ้
ทุกคนมาดูทำแอนนารีแล้วค่ะ ทุกคนดูสิทำแอนนารี
อ่ะยืนไว้ถ่ายให้ หนึ่งสอง
เรามาดูเห็ดกันต่อ
ไปเลย
กันก่อนค่ะ
มีอะไรมั่งเนี่ย
มีอะไร
แม่ยุ้ย
นี่ไง โจ๊กก่อนเลยค่ะอันดับแรก
ก็อะไร ไส้กรอกซอสพริก แล้วก็ไข่เจียว
นี่กินโชว์ด้วยเป็นไงล่ะ มีลูกชิ้นด้วย
คนอ้วน
ตอนนี้เราอยู่สระไหนคะ
เดี๋ยวค่ะ พี่สาวอะไรอ่ะพี่สาวบอกตอนว่าเขาไม่ถือกัน
<laughs>
น้ำเย็น
ไปพาไปดูนู้นต่อป่ะขึ้นมา
อะไรด้วยนะคะ
ไปกันเลย
อะไร
เป็นยังรอตรงนี้
สไลเดอร์เขียวอ่ะ ทุกครั้งทุกที่ทุกครั้งนะเล่นสไลเดอร์ที่ไหนทุกครั้งนะต้องพาลงไปช้าๆนะ
เดี๋ยวเพิ่งรอก่อนรอไปพร้อมพ่อ ไปพร้อมพ่อไปพร้อมพ่อไปพร้อมพ่อ
มันจะไป มันจะ
ครับ
ฉันก็คือฉัน
นั่งครับพ่อ พร้อมยัง
เข้าใจ
สนุกว่า
ยังไข่มันบ่
พร้อมยังพร้อมยัง เตรียมตัวเตรียมตัว มาเลย เสียวไหมเสียวไหม เสียวปะ น่ากลัว
ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปทะเลชมกันนะคะ
เป็นไงอะ
ไปกันเลย
เลย
ไปเดินไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นตามแม่ไปพี่เอวี่จะพาไปแล้วนะคะ นู่นน้องไอติมน้องไอติมบ๊ายบายหน่อย ไปเลยเดินไปมืดมากเลยใช่ไหม มืดมากเลยใช่ไหม
ใช่แต่มันมีแสงด้วยนะคะเหมือน เราดูน้องบีมเคยมาตรงนี้ค่ะ
ไปเดินไปเดินไปเดินไป
มันมีแสงอยู่
มีแสงอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
ไปเดินไปเร็วเร็ว
นะคะทะเลเทียม ทางเข้า
ไปชั่วโมง
โอ้ดูสิทุกคน มันไม่ลึกหรอก
มันมีคลื่นไงลูก
เขาปล่อยคลื่นแล้วเหรอ
ไปเดินไปเดินไปเดินไป ไปเดินไป ไป
ไปแชร์ก่อน
ไปเร็วเร็วไป ไหนไปดูน้องไอติมสิ น้องไอติมมานี่แล้ว น้องไอติมมา น้องไอติมอยากเล่นไหมครับ น้องไอติมมา มา ไปพาปล่อยตรงนู้นดีกว่าไปหาพ่อไปหาพ่อ ไปมา ไปมาไปมาเร็ว เร็วเร็วเร็วไปมา เอาไปไปไปหาเมย์ไปหาเมย์เร็ว ไปหาเมย์ไปเร็วไปหาเมย์ เร็วเร็วไปไปหาเมย์ เร็ว เร็ว ไปหาเมย์ เร็ว ไหนยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานให้พ่อดูหน่อย ไอพี่พาน้องไปไม่ได้ลูกเดี๋ยวน้องจม โอ้ วู้ฮู้ วู้ฮู้
ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไป เข้าบ้านผีสิงกันนะคะ
ไปเลยไป ไอวี่ไม่แฟดมาแล้วเอาไป
สีอะไรนี่เสียงอะไรอ่ะ
ไปนี่ไงพี่นี่ไงนี่ไงพี่ นี่ดูหน้าพี่ไอวี่ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว พี่ อ่ะพี่มาเกาะพ่อเกาะพ่อเกาะพ่อ ดูดิอะไรวะ อะไรวะ
บาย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 
ดูดิเห็นไหมดูหน้าพี่ดิไอพี่ดูหน้าพี่ดิ ดูหน้าพี่ก่อนเฮ้ยหน้าพี่ก่อน เป็นทางออกแล้วไอพี่
พ่อมีทางไปต่อ
นี่พี่ดูนี่ผีอะไรพี่ดูดิ ผีอะไร อันนี้เป็นอะไรพี่
มัมมี่
มัมมี่ เฮ้ย
ซานตาคลอส
อันนี้อะไรพี่ พี่ นี่ดูมาแล้ว เฮ้ยพี่ เฮ้ย เห็นไหม พี่
เรือจนสลัดแล้วนะคะ
ไปขึ้นไปดูโจรสลัดกันไปเลย
นี่ค่ะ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 เป็นเต็มตาเป็นเพื่อนและจบแล้วเนาะ
ไหนโจรสลัด ไหนเรือโจรสลัด
นี่ค่ะ
โอ้ โห ไปดูข้างหน้าเรือที่เป็นอะไรมั่ง
เจ้าสลัดปากคอฉันที
ว้าว
ไม่เปียกเลย
ไป
ไม่เปียกเลยพ่อ
ไปสิ เนี่ยยุ้ยพามาเล่นอันนี้ คิงคองน้อยของพ่อ มาแล้วคิงคองน้อยมาแล้ว อันน่ะ ไปข้างหน้านู่นพี่พาน้องไปข้างหน้านู่นข้างหน้านู่นนู่นเตรียมนู่นเตรียม นั่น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  บี้มานี่ลูกบี้ ติมไปทางนู้นไปนู่นไปเล่นข้างหน้านู่น ไปเดินพาน้องเข้าไปตรงกลางนู่นพี่ ไปนู่นไปตรงกลางนู่นพี่ไปตรงกลาง
กดติดตามช่อง Ivy itim tv ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ